เพาะหมวกเลย เขาก็มีเขาเจอเขาเคยคุยเคยเจอคนคุยแบบนี้อะไรนะ ฮะ อะไรนะ อ๋อ มันเป็นเพลงคู่ไงผมก็เลยไม่คิดจะเอาไปร้องที่ไหนชอบใช่ป่ะ คือมันเป็นเพลงคู่ไงก็เลยแบบไม่คิดเอามาร้อง แล้วพอเวลามันไปร้องคนเดียวเนี่ยนึกออกไหมมันจะเป็น ผู้หญิงอะ มันถ้ามันเป็นเพลงคู่มันร้องไม่ได้มันถ้าร้องไงมันต้องเป็นเพลงขี้ไง มันขี้ก็เลอะไงพี่ ถ้าไม่ทันก็ต้องไปห้องน้ำแล้วพี่ นะ search ดู search ฟังดู search คือมันใช้งานจริงไม่ได้ไง นะ จะได้เหรอ ไปกลับไปแกะกันไป
ไปเลยกลับบ้านไปเลย ไปเลยกลับบ้านไปเลย
ต้องขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าของมาเล่นให้ไม่ได้นะฮะ
ตัวดำๆอยู่ตรงประตู ไปเลย ไปเลย ยิงนะ
อกกับมังบังซอย เริ่มดื้อแล้วเริ่มดื้อ อกกับมังบังซอย
มาแล้วมาแล้วลูกนี่
นะ ก็อย่างที่บอกนะฮะ
แม็ก
วันนี้ก็ เตรียมเพลงฝรั่งมาเยอะอยู่ พี่การบินไทยก็อย่าเช็คสำเนียงภาษาอังกฤษเอาแล้วกันนะ คุณพ่อครับ อันไหนร้องถูกร้องผิดบ้างก็หยวนๆไปนะฮะ เนื้ออาจจะมีแบบดำน้ำบุ๋ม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 บ้าง คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไรครับ เขินว่ะ เพลงนี้เคยร้องคราวที่แล้วทีหนึ่งแล้วเมื่อคราวที่แล้วงานอะไรนะที่ใส่เสื้อแขนกุดอ่ะ อันนั้นงานอะไร
แกะ
อะไรนะ อ๋อพักกองร้องเพลง แต่ตอนนั้นแหละที่สัญญาไว้ใช่ไหม นะ งั้นเอาอันนี้อีกรอบนึงแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยเอาอันใหม่ อันใหม่นี่ซ้อมตั้งแต่วันนั้นน่ะ ไอ้วันนั้นที่บอกจะเล่นน่ะซ้อมตั้งแต่วันนั้นน่ะ จนถึงเมื่อตะกี้ ได้ดิ ได้นะฮะ แป๊บหนึ่งลูกเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
อย่าถือสาเลยชีวิตพ่อไม้ก็อย่างเงี้ย ฝากพ่อไม้เลยนะเจนนะ เห็นป่ะเห็นป่ะเฮียร้องไห้แล้วเฮียร้องไห้ โอ้เฮียร้องไห้เลย